สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศกินข้าวป่าครับพี่น้อง มื้อนี้ภารกิจทางน้ำอีกแล้วนะครับ อันนี้เขาเอิ้นกักดางพี่น้อง กักดาง แม่ตินทำลาย กินข้าวป่า ได้หยังกินแล้วยัง
นี่เด้
โอ้ บ่ได้เฮ็ดบ่
เฮากะหว่านแหบาดเดียวนะ
ปาด หว่านบาดเดียวได้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังครับพี่น้องครับเนี่ย
ปลาค่าว
ปลาค่าว
ปลาค่าว ปลาค่าว ปลาค่าว
ครับพี่น้องครับ
โอ้ งามใหญ่
นำทีมคือเก่าครับ
ท้าวสมพรครับ
ท้าวสมพร ท้าวสมพร พี่หวาย นำชุดเก่าครับพี่น้อง ชุดหน่วยซิว มื้อนั้นหน่วยซิว มื้อนี้ภารกิจแห อู้ย แหขนาดเนาะ
ตอนนี้กำลังหักง่าไม้ขึ้นทีละง่าครับ
สวัสดีครับ หมอลำโว โอ้ย หว่านเป็นบ่ละโว แห
ตะกี้กะไผ
อีหยังหว่านแหหยังคือเอาแต่หญ้าแท้ อุ้ย บักหอยปังนี่เนาะ
แม่นๆ
โอ้ หอยปัง หอยปังพี่น้อง โอ้ย จี่หอยปังแล้วบัดนี้
หน่วยเก็บเอา
อ้าว
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
ทีมหน่วยซิว ทีมผ้าขาวม้าผืนเดียวก็มาพี่น้อง มื้อนี้ภารกิจทางน้ำอีกแล้ว โอ้ เพิ่นห่อแจ่วมานำเด้นี่ เพิ่นกะว่าสิได้จี่ปลามั้งนี่เนาะ ใส่ล่ะ ดีปานใด
พ่นเลยบ่
โอ้ย มันตำดาง
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
แจ่วทั้งอ่อม
น้ำเลิกแฮงบ่ดี
พอดี พอดีหมด พอดีหมด
เลิกบ่
กินข้าวเช้าไปมึงอะ
ยังอยู่ครับ
เอากินขั่วหนูนั่น
โอ้ มีขั่วหนูมานำพี่น้องครับ
โอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่
เขาเอิ้นหยังครับ ไอ้ไว้เนี่ย
อันไหนครับ
ภารกิจวันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ย
วันนี้ล่าปลาค่าวครับ
ลงเหยาะ ลงเหยาะ
พ้อแล้วว่าหั่นโตบักใหญ่เลย
เอาเหยาะขึ้นแล้วบ่
เอาเหยาะขึ้นแล้ว เอาเหยาะขึ้นแล้วครับมื้อนี้
อันนั้นเขาเอิ้นหยังเนี่ย ตาข่ายกักหน่อยไหม เขาเอิ้นหยัง
ดางกักปลาครับ ตาข่ายกักปลาไว้
ฝั่งแรกครับ เขาจะกักฝั่งนั้นไว้ก่อน แล้วเหยาะมันจะอยู่
ปลาบู่ตัวนั้นพ่อใหญ่
ครับ เขากักดางรัดไว้ เขาเอา
ปลาพี่อ้าย
เขาเอิ้นเอาเหยาะบ่ เหยาะนี่มันคือลักษณะแนวใดเนาะ เหยาะไหม
เหยาะคือตัดพดไม้ลงครับ
อ๋อ ตัดกิ่งไม้เอาไปลง เอาไปลงไว้
แม่นครับ เป็นพดครับ เป็นพดลงมา
อ๋อ เอากิ่งไม้ลง
อันนี้สิเอาแหใหญ่ลงครับ บัดนี้กำลังผูกเพลานี่ พ้อปลาใหญ่แล้วว่าหั่น
เอาเฮ็ดเหยาะจักมื้อครับ จั่งหว่านได้ครับเนี่ย
โอ้ โดนอยู่ครับ เกือบเดือน
เกือบเดือน
แม่นครับ
อ๋อ เอาแบบว่า
ปลามันจะแก่น
แนวใดอีกแก่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปลาแก่นติ
ปลาแก่นก็คือปลาลึงนะ ปลาอยู่
อ๋อ ครับ
มันบ่คือดินแกนนี่สิ
จักอันละแหมือนี่
ผู้หลายครับหลาย
หนึ่งสอง
คนตึกบ่หลาย
สาม
คนตึกก็หลายแต่คนงมบ่หลาย
มอดีมึงเนี่ย
สาม
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
สี่
นั่นปลาบูเฮ้ยโอ้ย
ห้าหกปากพี่น้อง
พ่อ
โอ้จีบักหอยครับพี่น้องครับจีหอย
เดี๋ยวพื้นนี่ลง ยังมันข่อยตัว
บ่
อ้าวปลาบูปลาบูไหนดูดิ
ปลาพี่ไอ้ครับปลาพี่ไอ้
โอ
เผาเผาเผา
้
พอเลยพอ
เผาเลยเผาเลย
เออไปเลยนั่น
เอ้า
เว้ยกับบ่ขามันแน่นอนเห็นว่ากระไดเว้ย
โอ้ย โอ้ยเข้ากล้องแล้วมันนี่โลกสวยบ่ได้นั่นน่ะนี่ อันนี้วานหมักไปบ่ครับเรื่องไหนนี่
วาดมักไว้ห้าวครับ
ไอ้เสือกยาวๆนี่คืออันหยังครับ
สายบันได ใกล้คู่ละหน่อยมันก็ตีคู่ละหน่อยละครับ
อ๋อมัดใส่แหติ
ปากดอกโซ่จะไปบอกเรื่องผู้สาว
แบบบ่ลงน้ำเลยบ่เนี่ย
บ่ลงน้
โอ้ย คือดีแท้ เอาพี่น้องรุ่นครับพี่น้อง <coughs> ถือบ่ถือบ่ อันนี้ห้าวครับพี่น้องเพิ่นแหที อ้าวรุ่นรุ่นรุ่นครับพี่น้องรุ่น เอาละถือครับ โอ้พี่น้องเห็นปลาปะเนี่ย นั่นไง อ้าวปลา บาดบาดวันบาทแล้วซ้ำนี่ก็ หมทนเอาดอกปลาเนาะ บรรยากาศกินข้าวปลาครับพี่น้องทีมงานหน่วยซิ่วคือเก่า แต่มื้อนี้เพิ่นสิล่าปลาบึกว่าซั่น
ปลาขาวปลาขาว
ปลาข้าว ทีมงานผักขมาพื้นเดียวกันมาครับพี่น้องครับ
แม่บีมาไหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ภารกิจว่านแหมื้อนี้กินขัวหนูพร้อมพุ่นแล้ว ถือกบ่วงมื้อเช้านี้ครับ หาทั้ง กินทั้งสัตว์น้ำกินทั้งสัตว์บกโอ้ทีมงานเฮาออย ออยศิลป์
บ้านพี่ปาร์ตี้เล่น
บรรยากาศเขาป่าครับพี่น้องครับกินข้าวปลาของแท้
มีสายไฟไง ไม่มีสายไฟด้วย
เอาสิกินขัวหนูก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ไปเลย
หั่นเลย หั่น
ครับบรรยากาศนะครับ
ข้าวขัวข้าวหอม
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาขัวหนูกินข้าวปลา
จานสอนเพิ่นกำลังมาหอด
ถึงมาฮอด
มาบานแหบ่มานะเอาหนูมานำบ่จ้ะครับ
หนูมาเสาเด้
หนูมาเสา
บ่งหนู
นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ
แซ่บครับ
นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งนะครับ
ถึงมันมีปัญหาดอกซ้ำนี่
แหมาหลายด่างครับ เฒ่าสมพรสบายดีด้วยขน่อย
สบายดีพี่น้องสบายดี
มันหมด
นะครับมาให้เบิ่ง เสียนะครับ มื้อนี้นะครับ เรื่องของเรื่องมันปัญหาเกิดอยู่ที่ว่าหนึ่งน้ำกว้างสองลึกนะครับ มือแหเฮาบ่หลายปานใดนี่พี่น้องเมืองเพิ่นกัด
สามมันข้านดิ
เพิ่นกักด่างไว้ฝั่งนั้นนะครับ เฮามาหอดเฮากักด่างไว้ก่อนปั๊บเพิ่นก็สิเอาเหยาะลงหม้องนี้นะครับ
หมามันมาทำไม
เอาเหยาะลงแล้วก็มากัด
อันนี้คือ
ฝั่งนี้แล้ว
นอนนะ
ก็หว่านครับบัดนี้
ใช่ไหม
อ๋อใจเย็น
แต่เอาอยู่สาเขา
ทางทีมงานมาบอกคือว่าน้ำมันเลิก
เย็น
เย็นไปเรื่อย
จักหน่อยก่อน จักหน่อยก่อน ศึกษาเอาบ่ยาก
ๆ เข้ารายการ ลารายการให้น้ำกินข้าวก่อน
เข้าของธรรมชาติก่อน
เนาะ
สิงโต
นะครับ มื้อนี้เพิ่นว่าแผนนี้นะครับ คันบ่ได้มีแผนสองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปลาหลายครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำหนึ่งน้ำลึกนะครับ น้ำมันลึกนะครับ หนึ่งน้ำลึก สองน้ำกว้าง คนหว่านบ่มีบัดนี้ มันแหบ่หลายปากนะครับ ปลาใหญ่ครับพี่น้องอยู่นี่ กัดไว้ลงเหยาะไว้ เหยาะที่เฮาเอาขึ้น พู้นกองอยู่
กินปลานิลที่ยังยาก บ่ได้ย่างกายตลาดคราวเดียว
บ่ ปลานิลธรรมชาติ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปสองอีกนะครับ ทางช่อง kokkwaiparinya นะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้นำพี่นำน้องเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บรรยากาศแบบวิถีนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ โควิดคือโรคระบาดนะครับ โรคระบาดที่มันเกิดจากมนุษย์นี่แหละ เกิดจากมนุษย์ เกิดจากคนนะครับ บอกง่ายๆว่าเฮา คันเฮาบ่รักษาธรรมชาติ ธรรมชาติก็สิบ่รักษาเฮานะครับ นะ มิฉะนั้นเราต้องอยู่กับธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะรักษาเรานะครับ
เอาเลย เอาเลย
โดยวิธีนะครับ
โอ้ มาลำบัวสู้ให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ โอ้โอ้ ฮ้อน ฮ้อน
ปัง ปัง
จี่หอยปังพี่น้อง
หอยปังนะครับ
หอยปัง หอยปัง บ่แม่นเชอรี่เด้ โอ้ย
โอ้ย
เอาไม้ เอาไม้เสียบหัวมันก่อน
โยนใส่ถ้วยเจียวเลย สกปรกบ่มี
บ่แม่น บ่แม่น
เชื้อโรค
เอาไม้เสียบหัว จู้หังแดงนะ อีสานบ้านเฮา
เอาสูตรนั่น
สูตรนั่น สูตรนั่น
จังนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง เอาลำลาพี่น้องมาเลยเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้า
ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ความงดงามของช่อง kokkwaiparinya อยู่กับธรรมชาติครับ บ่ได้อยู่กับแนวอื่นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ขอลาไว้ส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี
โดยขะหน่อย